แมตช์นี้ก็เป็น Boom Esports ปะทะกับ Aureus แมตช์นี้มันน่าสนใจก็คือมันโดน mega creep ไปนะครับ แล้วก็พลิกกลับมาชนะได้นะ วันนี้ผมก็จะเอามาให้ดูครับเขาชนะมาได้ยังไง ขณะนี้เวลา เจ็ดสิบหก นาทีครับ ทีม Aureus smoke มา เตรียมที่จะสู้กับทีม Boom Esports ครับ Earthshaker blink มาแล้วโดน Disruptor ulti ครับ แพงโกเลียก็ทำทรงกิ้งมาแต่ก็กิ้งไปครับ นี่พอจะกลับมาชนแล้วก็ชนขอบครับ เด้งดุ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 งครับ แพงโกเลียนี่ก็เป็นแจ๊บแซดครับแจ๊บแซดเล่นเองครับ บางคนก็จะถามว่าทำไมพี่ไม่อ่านแจ๊บซีวะ มันเหมือนคนอื่นอ่ะ พี่จะอ่านแจ๊บแซดครับ <laughs> เอาครับแจ๊บแซด Refresher กลับมาแล้วก็กิ้งให้เมดูซ่ายิงครับ ยิงไปเรื่อยๆนะเออตอนนี้แจ๊บแซดก็เป็นเหมือนตัวเปิด map นะครับผม พอกลิ้งหมดแล้วก็กินชีสแล้วก็เน้นเมดูซ่าครับอ่าน้ำหมานโยนโกเลมลงมาครับโอ้แจ๊บแซดนี่ถึกมากครับ Earthshaker ช่วยทุบ ส่วนฝ่ายสเวนนั้นก็ไปเน้นที่ดอเบเกอร์ครับ ดอเบเกอร์ก็เลือดไม่ลดแม้แต่นิดเดียวเลยนะ ช่วงท้ายๆเกมเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่กันสุดนะครับ เพราะว่าเขาก็มีซื้อเกิดเนาะก็เริ่มทยอยซื้อเกิดมาครับ ก็เป็นการหยอด skill กันไปมานะ Hoodwink โดนย้อนกลับมาครับ ปังก็เน้น Hoodwink อยู่ครับ Earthshaker จะ blink มาช่วยครับ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ ทุกตัวนี่ค่อนข้างที่จะออก Refresher กันหมดครับ แจ๊บแซดกิ้งเข้ามาครับ โอ้โหทำให้ Dawnbreaker กับ Earthshaker ก็แตกไปแล้วครับ Earthshaker ก็กินชีสไม่ทันนะ โอ้โหแจ๊บแซดนี่ก็กิ้งนานเหลือเกินนะครับ Hoodwink ก็กลายเป็นวิญญาณหยกครับผม ตอนนี้ทีมเดอะไดครับตายไปสามแล้วนะ เมดูซ่าก็ไหวตัวหนีไปก่อนครับ การเก็บ buyback ไว้เนี่ยก็น้องๆก็ดูนะครับ น้อง rank น้อยๆเนี่ย buyback แล้วก็มา fight ต่อครับทำให้ fight ชนะเลยนะ หลังจากทีม Boom Esports บวกชนะไปครับ ก็มาเอา Roshan นะ แจ๊บแซดก็เอาชีตไปครับ ส่วนหน้าหมานก็เอา Refresher ไปนะครับผม มาดู build Disruptor กันนะ blink แล้วก็ออกหายตัวนะ หายตัวสามพันนะ เพราะว่าใช้ Glimmer มันหายตัวได้นิดเดียวนะครับผม อันนี้ก็ต้องจดไว้อีกเลย ตอนนี้ทาง Boom Esports ส่งแซนซิตี้ขึ้นมาตีป้อมคนเดียวครับ มาดูบิวเมดูซ่านะครับ โอ้โห ของเก้าช่องนะครับ ส่วนมากเวลาขนาดนี้มันก็จะเก้าช่องกันหมดเลยนะ อยู่ที่ว่าใครจะเลือกอะไรไปใช้นะ Refresher เนี่ยค่อนข้างที่จะออกกันทุกคนนะครับ ตอนนี้ทีม Radiant ได้ mega creep ไปเรียบร้อยครับ นี่ก็น่าจะเป็นแผนของเขาเนาะว่าไม่ต้องการบ้านทั้งที่มีซื้อเกิดอยู่ แต่ก็กลัวแบบมันบวกพลาดอะเนาะ ถ้าไปบังคับบวกแล้วมันพลาดแล้วก็ก็จะแพ้ไปเลยอะเด็ ขณะนี้เวลา แปดสิบเอ็ด นาทีครับ Earthshaker ก็มาเดินวนตัด smoke ให้นะ เจอปุ๊บแล้วก็ blink เปิดเลยครับ Dawnbreaker ก็ warp ตามครับ หลังจากเปิดไปแล้วมันพลาดนะ ทุกคนก็รีบหนีกันนะ อ่า Hoodwink ก็มาครับ Earthshaker ก็มาครับโดน Silencer ใบเข้าไปครับ Medusa blink มายิงหนึ่งทีตายเลยครับ เรียบร้อยเลย ที่เมดูซ่ามาถึงช็อตนี้ได้ก็คือมี boots warp ขั้นสองอะครับ พอเขาใช้แล้วเขาก็ดึงเข้ากระเป๋าเนาะแล้วก็ใช้อันอื่นแทน อันนี้ก็เป็น trick นะครับ ตอนนี้ทีม BOOM Esports smoke มาครับ เป็นเวลา แปดสิบเจ็ด นาทีนะ ทีมนั้นเขาก็ต้องเล่นระวังนะครับ เล่นพลาดไม่ได้นะครับ เมดูซ่ายิงแรงเหลือเกินนะ ถึงจะโดน mega creep ไปแต่ก็ยังสามารถกันป้อมได้อยู่แบบสบายๆเลยนะ ช็อตนี้ปักจะฆ่า Silencer ครับ นี่ Silencer ยืนผิดตำแหน่งนะ แล้วก็ blink มาเปิดครับ แต่ไม่ตายครับผม ถ้า Silencer ไม่ตายก็คือพลาดนะครับ Silencer กดใบแล้วทีมก็ไม่ join fight เลยครับ ยืนดูข้างนอกอย่างห่างๆ แต่ห่วงๆ ตายคนเดียวพอครับ ตายคนเดียวแล้วก็หนีกลับครับผม กลับไปวน loop ฟาร์มเหมือนเดิมนะช็อตนี้น้องๆก็จดไปได้เหมือนกันครับ Earthshaker ก็วิ่งมา scout ครับ แล้วก็ blink เปิดตัวที่เจอนะ Dawnbreaker ulti ลง Medusa warp ลงเหมือนกันเนี่ย โอ้โห ช่วยกันยิงเป็นอะไรที่มันมี impact มากครับ หลังจากเพื่อนๆตายไปครับ น้าหมานก็มาโยน golem ครับ เหมือนเส้นบูชาที่เพื่อนตายนะ <laughs> ที่อะไรครับเนี่ยคุณนึกว่า rank low rank อ่าโยน golem แล้วก็เอามาคุมนะครับ ไม่ให้ creep มันออกมา ผมว่าก็มันมันก็ไม่ได้ช่วยหรอกนะ เออ มาแล้วก็มาคนเดียวเอาครับ มาดูข้างบนครับ ตอนนี้เมดูซ่าแทะบ้านอยู่ครับผม ปากธงแล้วก็แทะบ้านครับ เมดูซ่าก็จะเอา mega creep เหมือนกันครับ ทีม Radiant ก็มีซื้อเกิดนะ แต่ก็ยังไม่ซื้อเหมือนกันครับ จะทำเหมือนทีมโอริออสอะดิ เอาครับ ปักบิงเข้ามาเปิด Hoodwink ครับ พยายามเก็บ Hoodwink Hoodwink ก็ยังตายยากอยู่นะ เออน้าหมานก็มายืนไล่ชงกาแฟครับ กด Refresher เมดูซ่ากด บี เค บี เดินหนีไปครับ เจ็บเซียดกิ้งเข้ามาครับ จะไปคุมโซนข้างหลังให้นะ ไปไล่จี้ตัว support ให้ครับ Dawnbreaker warp ลงมาครับนี่ เผลอแป๊บเดียวสเวนกดเป่งกล้ามแล้วก็มาตีเมดูซ่าตัวแตกไปครับ เมดูซ่าก็กดซื้อเกิดมานะ แล้วก็ warp ลงมาที่เดิมครับ เก็บ ดี วาย โอ้ตอนนี้แจ๊บแซดโดนลุมอยู่สี่คนครับเขาจะกิ้งให้มันรอดจากช็อตนี้ไปได้หรือเปล่านะ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ Earthshaker blink ก็มาตบกระโหลกครับกลายเป็นซอมบี้หยกครับ ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่เหมือนกันนะ ยิ่งบวกเสร็จเนี่ยยิ่งมาเอา Roshan ครับกลายเป็นว่าปิดโลงให้กับทีม Radiant เลยนะผมคิดว่านะน่าจะจบตรงที่ช็อตนี้แหละครับ ส่วนใครชอบตัวละครตัวไหนก็จดเอานะครับผมแต่ไอ้ช็อตตรงที่ว่าไปปุ๊บแล้วก็กด warp ลงมาที่เดิมเนี่ยผมชอบนะผมชอบ หลังจากเอา Roshan ไปนะก็ประมาณสามนาทีนะครับทีม Aureus ก็เล่นแบบสงครามประสาทนะไม่บุกสักทีครับส่วนปาร์คเนี่ยก็ต้องมาหาเรื่องหาราวรอเผื่อบวกกันนะ สังเกตดูช็อตนี้ดีๆครับ ดู Earthshaker ครับหายตัว blink เปิดแล้วก็ทุบ Dawnbreaker ulti ลงครับแล้วก็เก็บ kill ไปได้ครับ โอ้ ช็อตนี้เพื่อนๆที่จะตามมาช่วยแล้วก็ตายไปด้วยครับผม แจ๊บแซดก็กิ้งไปครับกิ้งไปสเวนนี่ยังไม่เล่นครับ พอจะเล่นปุ๊บ อักก็ต้องซื้อเกิดครับรีบ warp ลงมารีบช่วยสเวนนะเดี๋ยวสเวนตายครับ Dawnbreaker เนี่ยก็เป็นอะไรที่ถึกเหมือนกันนะครับเนี่ย หลังจากทีม Radiant ซื้อเกิดมาครับ Dawnbreaker เนี่ยก็ตายนะครับ Earthshaker ก็ซื้อเกิด Hoodwink ก็ซื้อเกิดครับบวกกันก็เอาประมาณนี้แหละ พอและเหนื่อยและ ไปฟาร์มต่อแป๊บ เดี๋ยวมีซื้อเกิดข้างหน้ามึงเจอกูไอทีม Aureus วันนี้ครับพี่สเกมก็กดเรียก summon ออกมานะก็เอาไปเคลียร์ creep นะครับ แล้วมาเจอพี่น้าหมานครับน้าหมานเดินออกมาแล้วมาเจอกับฝูง summon ครับ เหมือนน้าหมานเขาง่วงอ่ะช็อตนี้ อยู่ดีๆก็เดินออกมาครับทั้งๆที่ทีมยังไม่ได้บอกว่าจะบวกเลยนะไอตัวเปิดนี้ก็ยังไม่มาครับ แต่น้าหมานไปแล้ว หรือเป็นการบูชายันของน้าหมานนะที่จะครบหนึ่งร้อยนาทีพอดีครับผม จังหวะนี้ Earthshaker ก็มายืนรอครับเผื่อมีใครมาฟาร์มนะ แต่มันก็มีจริงๆครับผม ก็ไปเจอกับพี่แจ๊บเซียดครับ แจ๊บเซียดโดนเข้าไปครับแล้วก็หนีไม่รอดแน่ๆครับผม โดนเก็บคิวไปเรียงตัวแล้วนะ ในนาทีที่ไม่กี่นาทีเนี่ยก็ตายไปสองนะครับ ตายเพราะออกมาฟาร์มนี้แหละ ไม่ได้อยู่ในบ้านนะ หลังจากที่ได้ Roshan มาเนี่ย เขาก็ยังไม่บุกกันนะ เขาก็ปั่นประสาทไปเรื่อยๆครับ เนี่ย กดหายตัวแล้วก็มาเดินล่าครับ เป็นแก๊งเดิมๆนะ ออกหายตัวใหญ่นะครับ เนี่ยก็มาเจอ เจอสเวน เจอเพงโกเลีย โอ้โห แล้วก็ Disruptor blink ก็มาเปิดแค่ได้แค่ Hoodwink ครับ Silencer ก็กดใบได้นะ น้าหมานน้าหมานง่วงอีกแล้วช็อตนี้ เดินหลุดตำแหน่งอีกแล้ว มันเป็นการสื่อสารผิดพลาดนะครับ เหมือนจะบวกแต่เพื่อนก็ตายไปแล้วครับ ตายไปไวมากครับ ทีม Radiant บัคเนี่ยก็แยกฟาร์มตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่โดน mega creep ไป เหมือนใน rank เลยครับผม พอเล่นไม่ถูกใจแล้วก็ไปคนเดียว เท่านั้นกูจะไปอยู่คนเดียว กูไม่ถูกกับใคร ทีม Aureus เนี่ยก็เป็นการปั่นประสาทเนาะถึงจะได้ Aegis มาเนี่ย แต่ก็ไม่ยอม ไม่ยอมไปจบเกมสักทีนะ ก็เก็บเรียงตัวไปนะครับ มันเป็นแผนอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ผมก็ดูแล้วก็เข้าไม่ถึงจริงๆว่ะ แผนของทีม BOOM Esports นะ ช็อตนี้ก็น่าจะจบครับ ถึงได้ Aegis มา แต่ก็ไม่จำเป็นต้องบุกก็ได้เนี่ย ก็ก็เล่นกันอย่างนี้นะครับ จบไปแล้วครับ จี จี ครับ เป็นเกมที่ดีนะ สำหรับคนที่ดูแล้วก็อาจจะได้ trick ในการ gank นะ Earthshaker blink เปิด Dawnbreaker ulti ลงตาม Medusa warp ตาม สามารถนำไปประยุกต์ได้นะ อันนี้คือมีประโยชน์มากเลยครับ ผมชอบนะ